สวัสดีครับ พบกับอึ่ง channel ครับวันนี้เจิมรถครับผม เจิมรถครับ 57A คูโบต้า คนเฒ่าคนแก่เจิมรถได้มันหมานครับ ครับ
เพิ่งเห็นนี่เด็ตัวปรับเกียร์หนึ่งเกียร์สองของ PTO ใส่ซองไว้
2 เมตรลอตเตอรี่2 เมตร
ในโบทวมแค่
ฮะ
เมตร90
ตัวนี้2 เมตรนะ
50 เซน
บอกตัวนี้2 เมตร
50 เซน
โอ้ซูเฟอร์หน่อยนี่ขึ้นก้อนหมูเลยเนาะเจิมเลยเนาะโอ้สายเจิมโอ้โหนี่สายเจิมเลยไหมเนี่ยเออสายเจิมมัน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 ครับ57
โอ้ยสูงงาม
57A
เอาทำไมไม่อีกเหรอเอาพันยัง
เจิมครับ
ไปเอาอยู่ไหนโอ้ดูว่าจะไปเอาขนม
มามามัน
เดี๋ยวนี้มาส่งมันมาไปติดตั้งแล้วมันก็มาส่งบ่จะเอามาเอารถจะเลยบ่
ฮะ
โอ้จะติดตั้งนาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมัดมา
ไปเอามาเอารถมาเลย
แก้วแก้วนี่หาแก้วมาอีกดู
ย่างย่างเหลือเจ้าของรถให้มัดอยู่มาหันละอ้าวมาแล้วบ่ฮะมาแล้วบ่มาแล้วบ่เออเห็นหยังเห็นหยังเนาะสร้างหน่อยเนาะสร้างหน่อยเจิมแล้วอ๋อดูเครื่องครับ57ครับเครื่องดูครับมัดมัดมัดจ้ามัดมัดเออ
ประหยัดสุดๆมันหลอมเร็ว